จิตเจตสิกก็เหมือนไม่มี แต่ทำไมตื่นแล้วรู้ว่าเมื่อกี้หลับ ก็แสดงให้เห็นว่าสามารถที่จะจำภาวะหรือขณะซึ่งไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏเลย เพราะฉะนั้นปัญญาของเราที่จะรู้ความจริงเนี่ยนะคะ ก็จะค่อยๆเข้าใจขึ้นถึงความต่างของขณะที่เป็นภวังคจิต ทำไมตื่นแล้วรู้ว่าเมื่อกี้หลับ ก็แสดงให้เห็นว่าสามารถที่จะจำภาวะหรือขณะซึ่งไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏเลย
ลองฟังดูนะคะ
ทำไมตื่นแล้วรู้ว่าเมื่อกี้หลับ ก็แสดงให้เห็นว่าสามารถที่จะจำภาวะหรือขณะซึ่งไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏเลย ทำไมตื่นแล้วรู้ว่าเมื่อกี้หลับ ก็แสดงให้เห็นว่าสามารถที่จะจำภาวะหรือขณะซึ่งไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏเลย เป็นเรื่องของความคิดนึกนะคะ แต่ว่าสภาพธรรมะที่มีจริงนะคะ สามารถที่จะพิสูจน์ได้ทุกขณะ เวลาที่หลับสนิทจะยิ่งกว่ามืดหรือเปล่า ค่ะ เทียบได้เลย ใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่มีอะไรปรากฏให้เห็นว่ามืด หรือให้คิดว่ามืด เพราะเหตุว่าขณะนั้น แม้มีจิตเจตสิกก็เหมือนไม่มี แต่ทำไมตื่นแล้วรู้ว่าเมื่อกี้หลับ ก็แสดงให้เห็นว่าสามารถที่จะจำภาวะหรือขณะซึ่งไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏเลย เพราะฉะนั้นปัญญาของเราที่จะรู้ความจริงเนี่ยนะคะ ก็จะค่อยๆเข้าใจขึ้นถึงความต่างของขณะที่เป็นภวังคจิต ทำไมตื่นแล้วรู้ว่าเมื่อกี้หลับ ก็แสดงให้เห็นว่าสามารถที่จะจำภาวะหรือขณะซึ่งไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏเลย